จัดไป
Let's go เอ๊ะ
Be careful.
เออมันก็ไม่มี แต่ฟันมันยิงไปไม่อยากกระสุน อืม
เอ้ย
มาอีก
ด้านหน้าเลยพี่ เฮ้ยหืมเกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยเกือบใครจะกดหลบพอดี
กะให้มัน
โอ้ยจ้าจ้าจ้าเจ็บยิงมัน
เฮ้ย
โอเค สวย
ไม่กระเด้งเลย
เตะ อืมเรียบร้อยได้กระสุนปืนพกมา
โอ้ยลูกซอง
หมดยัง ไปทางไหนวะ
อ่าน่าน่าจะด้านนี้นะพี่ เอ้ยเดี๋ยว
ลองย้อนกลับไปดูสิ
บันไดไม่รู้มันจะมี
มีของให้เก็บเปล่าเผื่อมีของซ่อน เกมนี้ไว้ใจไม่ได้
ไอ้ยบันไดไม่ให้ขึ้น
เหลือต้องขึ้นไปวะ ไม่ใช่นะ น่าจะต้องลง อุ้ยมีทางลงไปด้วยว่ะ
เอาแล้ว
ประตูนั้น ลองเปิดประตูนั้นดูก่อนไหม
เอาพี่
จำไม่ได้ว่าทางไหนเป็นทางตัน แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นทางกลับไปคาสิโนนี่หว่า
ใช่ใช่
ถ้าประตูนั้นเปิดได้ แล้วเป็นทางไปต่อเราก็ต้องกลับมาทางบันไดก่อนทั้งนั้นนะ
บอกว่าไงเฮ้ย
ไอ้ประตูที่ทางตันปะวะ
มันเป็นรีบแบบพี่
เอ๊ะ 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 ไอตัวนี้ มันตีเราได้ปะวะ
อ่าโม ได้ได้
เอาปืนแรงๆไปเลย อืมกระเด็นไหมล่ะมึง อืม เฮ้ย ไม่แรงเลย
มันเข้าทีละสิบสอง ยี่สิบ กับตายแล้วพี่
นี่แน่ไอชิ้นส่วน โอเค แค่มาชิ้นส่วนเฉยๆลิฟต์เปิดไม่ได้
เรียบร้อย
ไปงั้นก็ไปทางนั้น อันนึกว่าต้องลงน้ำสิเดี๋ยวนี้แสดงว่าเราต้องกลับขึ้นไปบนคาสิโน ไป คงไม่ต้องดำน้ำใช่ไหม
อืม
ได้ป่ะเช็คดิ
แต่ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้ดำนะ
เฮ้ย ลงน้ำป่ะ <laughs>
เฮ้ย
ลงน้ำได้เหรอ
เฮ้ย
เราต้องไปทางไหนกันแน่วะทางนั้นน่ะ
<laughs>
ไป เช็คตรงนี้ก่อนก็ได้
อันนี้ก็ไปคาสิโน
อ่าดำน้ำเหมือนกันว่ะ ใช่ไหมคนไหนดำน้ำวะ
กด F พี่
เออลืมไปแล้ว
<laughs> โอ้โห
แต่ว่าอันนี้คือทางไปต่อใช่ไหม
เหมือนจะไปต่อนะพี่
งั้นเราไปดำดูตรงนู้นก่อนดีกว่าเผื่อมีของให้เก็บ
ใช่
ตอนนี้น่าจะต้องเป็นทางไปต่อแล้วล่ะ ไปดำดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรให้เก็บบ้าง เฮ้ยมีปลาตัวเนี้ยต้องทำไงวะ
เฮ้ยหนีหนียิ่งเดียว ผมลองเปิดประตูไม่รู้เปิดได้ปะ
นี่ เออลองดูดิ
ไม่เปิดได้ด้วย
ได้ใช่ไหมเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
ตู้ตรงไหนวะน่ะ
อ่าด้านล่างสุดเลยพี่มัน จะมีไปต่อ
ล่างสุดเลยนะโอเค
ใช่ใช่พี่ ตรงใกล้ๆที่สวิตช์เปิดเลยพี่
นี่อยากรู้ว่าทางที่ลงไปบันไดทางนั้นไปทำอะไรวะ
อืม
งั้นแกไปทางนั้นไปก่อนนะ
ครับพี่
พี่ลองมาทางนี้แยกกันดู ถ้าเจอทางที่ถ้าถ้าจะไปต่อก็ เดี๋ยวรอด้วย พี่เช็คบันไดนี่ก่อน
ผมอันนี้ผมลองลอง
สงสัย
ไปต่อเรื่อยๆ เพื่ออาจจะมีของลับที่ซ่อนเอาไว้อยู่
ไม่รู้ทางไหนคือทางละทางย้อนมัน เก็บพี่ดำน้ำไปแล้ว
เอ๊ะ
โอเคพี่ขึ้นมา บันได บันไดต่อ
แต่นะแต่นะผมมี monster อยู่เหมือนจะเป็น
แสดงว่า ควรจะเป็นทางไปต่อวะอันนี้น่าจะแค่ย้อนกลับมา กลับมาเก็บกระสุน
เออ
ถ้าพี่เก็บแกก็ได้ปะวะ
ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ผมผม
มีมีมีกระสุนกับอันเนี้ย แต้ม
เอ้ยแต้มแต้มนี้ได้ด้วยกัน
ได้เหมือนกันอ่า โอเคมาแค่นี้จริงๆด้วย โอเคเดี๋ยวตามไป
เลยพี่
อยู่ข้างล่างสุดเลยใช่ไหมทางที่ดำน้ำ
ใช่ ใกล้ๆที่สวิตช์สวิตช์ลงเรือพี่
โอเค
เกือบละ อุ้ย เกือบ ไปเกือบละโดนไปทีหนึ่ง
ฮึบ
อืม
ลง โอเคเปิดประตู ไม่มีช่องให้หายใจเลยวะ
เฮ้ย
ช่องหายใจแล้วชึบ โอเคดำปึ๊บไปต่อ
โอ๊ย ไม่ได้การละ
ไม่ไหวก็รอก่อน มาแล้วถึงแล้ว ขึ้นบันไดไหนวะ อ่ะไม่มีนี่หว่า ต้องดำไปก่อน
ด้านนี้พี่ที่ที่ผมยืนเลย
อ่าพี่อยู่ตรงนี้ว่ะ อ้าว ห้องนี้เข้าได้ปะวะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้นะ หาบันไดกัน นี่ไงเจอแล้ว มาแล้วขึ้น ไหนมีตัวอะไรบ้างว่ามาเย้ย
มีตัวยิงตัวยิงกับไอตัวตัวเล็กวิ่งเร็ว
มันวิ่งไปมึงเนี่ยกูอยู่นี่ เก็บกระสุนปืนพก เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ย เกิดมาเพิ่ม
ยิงยิงหัวแตกแตกก็ทีสิวะโอเคตาย
ไหนแต่งอกโอ้งอกงอกมาใหม่
โหลด โอเคเตะ อืมเรียบร้อยแล้วกระสุนแม็กนัมมาหนึ่งนัด
นำ
เฮ้ยหลังผมอ่ะ
อุ้ยล้ม
ยังไม่ยังโอเคแลบลิ้นละเตะ อืมยังเหรอ แทง เรียบร้อยกระสุนปืนพก โอ้โหมาอีกตัวหนึ่ง ตัวยิง ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ แทงแม่งเลย ตาย
ทุกคน
ยังมาอีก
เอ้ยโผล่มา
กระสุนจะหมดแล้วเว้ยกระสุนปืนกล แม็กนัม อืมแม็กนัมไปเลยจะได้รู้เรื่อง หายหนึ่งตัว สองนัดรู้ผล
แต่ตรงตรงประตูนั้นมัน ไอตรงในข้างในนั้นมีของให้เก็บพี่
ไปเช็คก่อน
ที่ได้ยิง
<coughs> มีฮิว เต็มอยู่แล้วกระสุนกระสุนปืนกลกำลังดีเลย ให้กุญแจไปไขตรงไหน
น่าจะตรงลิฟต์นะพี่
ประตูประตูล่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปที่ลิฟต์ไปแล้ว
เนี่ยต้องลิฟต์เนาะ
เอ้ยไม่ ไม่ใช่
มันก็ข้างล่างประตูข้างล่างแหละถ้าทาง
เอ้ย ถ้า ด้านล่างก็ต้องลง
อยู่ฝั่งโน้นนะ
ลงจากอีกฝั่ง
ฝั่งไหนวะฝั่งนี้
ฝั่งนี้พี่
ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฮึบ ไป
เอ้ยติด
อ้าวไหนวะเจมหลอกกูแล้ว
<laughs> เฮ้ยพี่
ไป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  มีอะไรรออยู่ที่ปลายทาง เก็บฟับ
เฮ้ย
โอ้ยรีบขึ้นบนก่อนหายใจไม่ออกเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ ข้างข้างล่างมีอะไรไหม
เอ้ยมีแมง มีแมลง
แล้วเราต้องลงไปเขาปะวะ
ใช่พี่
แล้วข้างบนน่ะ เอากุญแจ
เอ้ย
งั้นต้องเอากุญแจจากข้างบนก่อน
แต่ หรือต้องข้ามแมงนั้น
พี่จะไปเช็คข้างบนก่อนไป
ใช่มันมันมีแน่นอน เอ้ย
อะไรเจมตี้
เพอเพอผมดำดินเฉย ดำดำน้
ต้องฆ่ามันนะวะ โอเคเปิดมาน่าจะเจอไอตัวใช้
ำอ่า
โล่ปะวะแต่ตัวนี้หลบไม่ยากหรอก
เอ้ย
ตัวนี้ก่อนประตูนี้เปิดได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาตัวนี้ก่อน
ตรงนี้ แต่ไอตรงตรงนั้นไปทางไปต่อพี่แต่ตรงนี้ก็น่าจะเก็บของ
เออมาเก็บของมั้งอันนี้ ไหนวะ
เอ้ยพับปั๊บเอือ
อ่าเจ็บตู้อ๋อปลาปักเป้า
โดนโดน
แทงมาแล้วอืม ล้มมาเลย
โอแทงแรงกว่า
อืม ไอ้กระสุนปืนไม่เข้า แค่มาฆ่าปลาปักเป้าเฉย
ก็ มีโอกาสสิ
ไป
รุ่งหมดเลย
ซ้ายหรือขวา
ขอกระสุนปืน ของปืน
กระสุนปืนพก เข้าทางไหนเนี่ยทางนี้แล้วกัน
สิ หรือว่าต้องเข้าคนละฝั่งซ้ายขวา
ไม่ได้ เอาลองดิแกเข้าดิ
อ้าว
โอเคต้องฆ่า
อุ้ย
ทั้งโคทั้งโคทั้งกูมี ตัวนี้หลบไม่ยากตัวนี้หลบไม่ยากตัวนี้หลบไม่ยาก
แย่ละ
หลบได้ หลบ โดน เฮ้ยหลบได้หลบ หลบได้อยู่เว้ย อยู่เฉยอยู่เฉย อย่าอย่าวิ่งเข้ามา มาอย่าวิ่งเข้ามามันเจ็บ เจ็บโอ้ reload ชิบหาย reload นานด้วย มันมึนอยู่นี่วะ ไม่ต้องก็ได้วะโอเคพี่เคลียร์ได้แล้ว
เฮ้ย ผมสวนผมสวนผมวิ่งออกกระสุนผมไม่ค่อยมี
มา
เอ๊ะ
ยังยังเหลือตัวหัวมันนะ
เอ้ย เดี๋ยวจะไปตายเอ้ยหลังหลังมีตัว
โอเค มา
โอ้สามตัว
วางแผนให้ดี ระวัง ผมมีระเบิด ปาระเบิดก่อนเลยอึ้ง ออกไปข้างนอกก่อนเลย
อุ้ยอุ้ย
หลบโอ้เราไม่พ้นอืมโดน รีบออกไปก่อนรีบออกไปก่อน โอ้ยติดติดติด พี่ออกแล้วไปวิ่งข้างล่างดีกว่าเจมส์
อุ้ย
น่าจะเคลียร์กว่า มีระเบิด ระเบิดนี้ใช้ไฟฟ้าช็อตเหรอได้ผลเหรอวะ มีกระสุนด้วยข้างล่าง ต้องใช้ลูกโม่เอ้ยอยู่นี่แม่เกือบ บุ้ง
เป็นง่ำเลย
สองตัวแล้วตรงนี้ ระเบิดไป โอ้ม ทางน้ำ อืมอยู่เป็นกลุ่มอ่ะใช้ระเบิดคลุ้มหน่อยอืม
มันตันได้ได้ด้วยพี่
จะตายแล้วตัวนึง อืม อืม
อ่าน่าสนใจนะ
ไปเลย โอเคเตะมัน สองตัวเลยเหรอเฮ้ยระวังตัวหลังเจมเจมหลังแก
เอ้ย
เจ็บไปหนึ่ง เข้ามาเลยเข้ามา อุ้ย อืมเฮ้ยมันจันจังเลยเว้ย อืมโดน โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย โดนอยู่
โอ้โหจบละแม็กน
อือหลังหักไป โดน รีโหลด
ำร้อย
มีกระสุนอีกนี่หว่า ทางนี้เว้ย นางไอพี่ละ อืมหงายไปดิ ยิงขาไป
โอ้แต้ม เก้าร้อย
หลบ เออฟันไปแล้วสนใจพี่อยู่ อืม
เออจะได้พี่ผมก็มาไปกระสุนพี่
กันเก่ง
นิดนึง
เอาหาทางแกแล้วโอ้โหมันหันหลังทันทีเขาเรียกว่าพุ่งหลอกไอ้เหี้ยนึกว่าจะมาทางพี่
โอ้ย อ่าน ทีเลย
อืม
ผมนึกว่ามันจะอ่านแล้วมันติด
ติด
ไม่ใช่
ยิงข้างหลังมันไม่ไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย
ไม่เข้าไม่เข้าเลย
ระเบิดไฟฟ้าใช้กันมันได้ผลไหมเนี่ย
โอ้ยิงด้านหน้าก็ไม่เข้าเลยพี่
ไหนสิจะมันเป็นตัวตัวอึดตัวถึกเอ้า
พี่
จะโดดไปไหนวะ
เหมือนตัวนี้จะแพ้ลูกซองนะ
เหรอ ลงมาแล้ว
ผมผมยิงลูกซองแล้วมันเป็น damage เหลืองอ่ะ
โอเค นี่ยังเป็นส้มเลย
อุ้ย <laughs>
เรียบร้อย
อ้าวพี่
มีอีกไหม
อ่าได้ไอประตูนั้นเราต้องไปเปิดพี่ครับเราได้กุญแจมาแล้ว
โอเคงั้นแสดงว่านั้นเป็นประตูที่มีของซ่อนอยู่
ทำไมเราไม่ได้อะเหมือนเหมือนตอนแรกเราสู้ฆ่าแล้วมันได้ไม่ใช่เหรอ
ได้เลย
กุญแจเก่าอีกอันหนึ่ง จะไปเปิดไอตัวด้านล่างอ่ะเอา
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยแล้วไปไปต่อไปได้เรื่อย
ไม่ได้กลับไปไม่ได้เลย
ๆโอ้จบละ
ทำไมวะ แต่ว่ากุญแจนั้นไม่ได้เอามาจากทางนี้เหรอ
ไม่น่านะ
อ่ะช่างมันไป
At least I'm still alive. That was great!
อืม
อ่ะข้ามหมด ข้ามหมดดีกว่า
เอาไอไอแมงตัวอยู่ในน้ำมันน่าจะไม่นับแหละ
ไม่แสดงว่าไม่นับตัวที่อยู่ในน้ำ
เอ้ย เอาเหลืองเอาเหลือง
รีโหลดเร็ว